สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องของปอมอีกแล้วนะคะ สาวภูไทในอเมริกาค่ะ ปอมดีใจแฮงค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนที่ปอมลงไปประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะคะตอนนี้มียอดวิว 10K นะคะ 10K ก็ 10,000 วิวค่ะ แล้วทุกคนก็มาให้กำลังใจปอม คือแบบว่าทุกคนก็มาบอกปอมว่าเฮ็ดต่อไปเด้อเฮ็ดต่อไปจังซั้นจังซี่แบบว่ารับชมอยู่เด้อเป็นกำลังใจให้นะคะปอมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณปอมอ่านทุกคอมเมนต์และปอมก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะมื้อนี้ปอมก็จะมาเฮ็ดอีกวิดีโอนึงจะพาทุกคนมาเฮ็ดพล่าหมูค่ะพล่าหมูปอมบ่รู้ว่าฮ้องถูกอยู่บ่นะคะ ก็คือว่าที่เราเอาหมูไปขางในกระทะแล้วเราก็เอามาซอยๆแล้วก็เอามาใส่พริกคั่วข้าวคั่วเอามาลาบแบบนี้น่ะนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกเพราะว่าฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกมาแบบเป็นอาทิตย์บ่หยุดบ่หย่อนเลยค่ะ คือผักตอนนี้ก็ปอมบ่ได้รดน้ำมันเลย บ่ได้รดน้ำมันเลย แต่ว่าจะพาทุกคนออกไปเก็บเอา ออกไปเก็บเอาพริกสดค่ะ ออกไปเก็บเอาพริกสดแล้วก็ผักหอมเป บ่มีผักบั่วค่ะ แต่ว่าเราก็จะใส่ผักหอมเปมันแทนกันได้อยู่เนาะจ้ะ ก็เอามาใส่พล่าหมูของเราเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยค่ะทุกคน เป็นข้าวเหนียวที่ได้มาจากไทยแลนด์นะคะ นี่มื้อนึงปอจะกินประมาณ2กระบวยค่ะ2กระบวยนี่ก็คือได้แบบเช้าเที่ยงแลงสำหรับปอมเลยนะ แล้วทีนี้เราก็เอามาล้างค่ะ ล้างข้าวเหนียว ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ วิธีนี้เนี่ยรวดเร็วได้กินเร็วค่ะ แล้วก็แบบแค่6นาที แค่6นาทีในไมโครเวฟเราก็ได้กินแล้วเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ ใส่น้ำอุ่นเข้าไป หนูก็แช่ไว้แบบนี้เลยค่ะ แช่ไว้แบบนี้ ประมาณบ่ถึง30นาทีหรอกค่ะ ประมาณ20นาที เราก็มาซิมเบิ่งว่ามาหยิกเบิ่งอะนะคะ ว่าข้าวเหนียวเรามันหักได้ละบ่แบบนี้ก็ได้แหละ นี่ไปก่อน อย่าลืมนะคะ เป็นน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาหมูมาเฮ็ดกัน นี่จ้ะทุกคน สวยๆเลย เราก็จะเอามาทำค่ะ หลังจากที่ปอมล้างหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมก็จะมาซับให้แห้งค่ะ ก็จะมาซับ ปอมก็จะรองด้วยทิชชู่แบบนี้ ซับหมูให้แห้งนะคะ เนื้อหมูมันหนาจักหน่อยจ้ะ ปอมก็จะมาแผ่ให้มันบางกว่านี้จักหน่อย จะเอาไว้ทอดกิน เอาหมักแล้วก็ทอดกิน กินกับตำมะหุง <laughs> ตำมะหุงแซ่บๆ เกลือค่ะ เป็นเกลือ นี่ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อย อย่างนี้ แล้วนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงกระเทียมค่ะ ผงกระเทียม เราก็ใส่ลงไปให้มันหอมจ้ะ อุ้ย น่าจะพอแล้วล่ะ ไปจ้ะ ออกไปเอาพริกสดกัน เบิ่งฝนตก พื้นเปียกเบิด เบิ่งบรรยากาศ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ มะเขือนี่ปอมรู้สึกว่าน่าจะบ่มีละ เพราะว่าเด็ดกินเกือบเบิดละค่ะ นี่พริกของเราเหมือนเช่นเคยค่ะ ทุกคน <laughs> จะได้ยินเสียงเด็กน้อยด้วยจ้ะ เพราะว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กอยู่หลังบ้านนะคะ เบิ่งพริก เดี๋ยวปอมก็จะเด็ดเอาพริกประมาณบ่หลายแล้วค่ะ เอาไปพอดีให้มันแบบว่าจวดจ้าดเนาะ นี่ สักสามสี่หน่วยพอค่ะ เบิ่งความดก ทุกคนเบิ่งความดกของพริก ตอนนี้ผมก็ยังบ่ได้คำตอบเลยว่ามันคือพริกหยังกันแน่ <laughs> บางคนก็บอกว่าพริกกะเหรี่ยง บางคนก็บอกว่าพริกอีหยังอะ พริกภูเขา พริกอีหยังก็บ่รู้ ผมก็บ่รู้ แบบบ่ค่อยรู้เรื่องบักพริกเด้อจ้ะ เดี๋ยวผมเด็ดเอา นี่ ก็จะเอา พอละ บักพริก แล้วก็จะไปเอาผักหอมเป เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อค่ะ ปอมอยู่ทาวน์เฮาส์เด้อค่ะทุกคน เบิ่ง ก็จะอยู่ติดๆกันแบบนี้เนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งก่อน ก็จะอยู่ติดๆกันแบบนี้นะคะ ผักหัวตะไคร้ นี่ที่เราสิมาเอา ผักหอมเปรย์จ้ะ ฝนตก เดี๋ยวเด้อ ดึงเอาเลยจ้ะ เฮามีหลายอยู่ มันมีหนอน มันมีหนอนมากินใบกะเพราปอมแม่ เดี๋ยวปอมสิมาจัดการอยู่ ปอมสิถอนออกเบิดเลย ปอมสิจัดการถอนออกเบิดเลยจ้ะ นี่จ้ะ พอแล้ว อู้เด้มีมะเขือ เดี๋ยวมันไปเอามะเขือต้นนี้ก่อนสินะ ทุกคน เปียกเปียกเปียก เดี๋ยว ผมไปเอามะเขือหน่วยนี้ก่อน ผมเหลียวมาเห็นกี้นี่ <laughs> เปียกเปียกเปียก นี่ นี่มะเขือของเรา มีอีกบ่ เปิดละบ่ โอนเด ลี่อยู่นี่เด้ นี่ เพราะว่าน่าจะเบิดแล้วแหละ <laughs> มีพี่ๆคนหนึ่ง มีพี่ๆประมาณบ่แม่นคนหนึ่งเด้อจ้ะประมาณ 2-3 คนแนะนำว่าให้บอมตัดใบมะเขือออกเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังเป็นดอกเลยแบบนี้เลย แต่บอมก็จะมาตัดใบมันออกอยู่จ้ะเดี๋ยวให้ฝนเซาตกก่อนเนาะ มีอะไรจ้ะที่เราไปได้มาเมื่อกี้นี้จากสวนเนาะแต่อีดูแท้มะเขือ2หน่วย <laughs> ตอนนี้บอมก็ออกไปเอาผักแล้วก็เตรียมหมูแช่ข้าวเหนียวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะแล้ววันนี้เราก็สิมาขางหมูใส่กระทะ ดาดหมูใส่กระทะแต่ว่าบอมจะเฮ็ดให้มันสุกเลยนะทุกคนมันเป็นหมูนะมันบ่แม่นเนื้อและอีกอย่างนึงบอมก็บ่แน่ใจว่าหมูแบบว่ามันสดส่ำไหนนะบอมก็เลยจะขางให้สุกแบบ 100% เลยเด้อจ้ะ สุดอันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนตัวโปรดค่ะที่สามีซื้อมาให้พอดีว่าเพิ่นน่ะไปขับรถเล่นเทิงเขาบอมก็บ่รู้ว่า เขาอ่านว่าหยังอ่ะแล้วเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากบอมนะจ๊ะบอมก็ใส่มาตลอดเลยใส่มาประมาณจะ2 ปีละ <laughs> มีตัวเดียว ก็เลยใส่ดู <laughs> มาจ้ะมาเฮ็ด มาขาง กระทะ ผมจะใส่น้ำมันลงไปด้วยค่ะใส่น้ำมันพอให้มันแบบว่า ให้มันทั่วกระทะของเรา จากนั้นก็จะใส่หมูลงไป นี่หมูของเรา ทุกคนค่ะ ควันอ้ายทวนๆเลยจ้า โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาซอยกันนะจ๊ะ บ่มีผักอันใบบัวจ้ะ ก็ใส่ใบหอมเปรย์แทน ทุกคน ผงนางฟ้าเบิด ผงนางฟ้าเฮา ผงชูรส เบิดได้จั่งใดนี่ <laughs> เกลี้ยง บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่ใส่ ขั้นตอนแรก ใส่พริกลงไป จุกๆ ต่อไปก็จะเป็นข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็จะใส่ไปประมาณนี้ น้ำปลาร้า อุ้ย น้ำปลาร้า 1 ช้อน พอ น้ำมะนาว เว้ย บ่แม่น อันน้ำปลา ต่อไปก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ มะนาวประมาณนี้ ก็ใส่จักหน่อย ชอบเปรี้ยว จากนั้นก็คนเลยจ้ะ คนเลย จังหวะนี้คือหอมมากเลยทุกคน เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ <laughs> หรือว่าหิวข้าวก็บ่รู้ อาจจะหิวข้าว เดี๋ยวมาซิมเลยจ้ะ เดี๋ยวผมซิมมันก่อน มันแซ่บแล้ว แซ่บจ้ะ ไป ผักเคียงของเราวันนี้ก็จะมีผักอีหยังคะ ฮ้องว่าผักอีหยังนี่ กรอบๆ แซ่บดีจ้ะ แซ่บดี กรอบๆ กินคนเดียวเลยจ้ะ ก็มีพริกสดที่เราเก็บมาจากสวน แล้วก็มีมะเขือสองหน่วย <laughs> นี่ เดี๋ยวมาเฮ็ดข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวเฮาแค่ 6 นาทีเองจ้ะ มาจ้ะ มาถึงขั้นตอนข้าวเหนียวกัน ผมอยากให้ทุกคนเห็นไมโครเวฟก็เลยตั้งสูงจักหน่อย อันข้าวเหนียวน่ะ ผมจะใช้เวลาแค่ 6 นาที ผมก็จะเทน้ำออกนะคะ เทน้ำออกแล้วก็ให้มันปิ่มๆ แบบนี้นะ แบบว่าให้มันแบบปิ่มๆ จักหน่อยแบบนี้ ท่วมน้ำข้าวเหนียวนิดนึงค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เปิดรูบ่ล็อกแบบนี้เด้อค่ะ เปิดรูไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในไมโครเวฟเลย ปอมจะใช้เวลา 6 นาที 6 นาที 25 ค่ะ ก็จะประมาณ 6 นาที 6 นาทีครึ่งนะจ๊ะ กะข้าวเหนียวเราก็จะเอามาคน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 แล้วก็ใส่เข้าไปอีก 1 นาทีค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยเลย ความแซ่บความนัว ขอซิมมันก่อน ปอมกินคนเดียวแล้วจ้ะปอมก็จะใช้มือจับเลย อือหือ แซ่บมาก ทุกคนตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ข้าวเหนียวเราก็ฮ้อนๆเลยจ้ะ ฮ้อนๆๆ เราก็จะคน ทุกคนเบิ่ง ห่วยๆ ก็อย่างที่ปอมบอกค่ะ ก็ใส่น้ำพอปริ่มๆเนาะ พอใส่น้ำพอปริ่มๆแบบว่าให้ท่วมข้าวเหนียวจักหน่อยน่ะนะจ๊ะ ให้ท่วมข้าวเหนียวจักหน่อย แล้วทีนี้น่ะ แล้วเราก็ใส่ 6 นาที ประมาณ 6 นาที 25 วิแบบนี้นะคะ 6 นาทีครึ่งอะ เอาง่ายๆ 6 นาทีครึ่ง แล้วเราก็เอาออกมา เอาออกมาคนนะคะ เอาออกมาคนคนคน แล้วเราก็ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก 1 นาทีค่ะ ปอมใส่เข้าไปอีก 1 นาที ก็ค่อยสังเกตเนาะ ว่ามันแบบพอดีหรือยัง แต่ว่าที่ปอมเฮ็ดเนี่ย 6 นาที แล้วก็อีก 1 นาทีนี่นะ พอดีเลย เป๊ะเลยค่ะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวแบบรวดเร็วทันใจ แล้วก็อร่อยด้วย นุ่มๆแบบนี้เลยนะทุกคน แบบนี้ ฮ้อนน่ะ เอ๊ะ จั่งใดล่ะ มันฮ้อนได้ เดี๋ยวจะสิกินได้ตอนนี้ มาทุกคน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนจ้ะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า พลาหมู น่าจะลาบหมูนั่นแหละค่ะ แต่แค่เราบ่ได้เอาไปคั่วนะคะ มะเขืออ่อนๆ ข้าวเหนียวแบบฮ้อนจ้ะทุกคน คือว่าแล้วเนาะสาก็ออกมากี้นี่ นี่ไง คืออ่อนๆเลยจ้ะ <laughs> ทั้งสวน มี2ลูก กินคู่มื้อ มันก็ออกมานำบ่ไหวแล้วจ้ะ ติดมือ ความหิวแห้ง จนสั่น แบบกรอบ ถ้าเกิดว่าเราปะให้มันเย็นมันก็จะบ่ติดมือ อันนี้บอมพ่อตาบ่ได้ปะให้มันเย็น บ่ได้ใส่ให้เขา แบตก็สิเบิด เดี๋ยว แบตหมด เดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ปอมขอกินก่อนเนาะ พอดีว่าแบตปอมจะเบิดจ้ะ เดี๋ยวถ้ายังใดกะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจ และกะแต่ยังใดกะทักทายกันได้เด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ